เธอได้รู้ว่าข้างในใจเธอนั้นมันจะมีฉันบ้างไหม
ตกแม่จีนไม่พักเลยฮะสำหรับน้องโจริญที่มา featuring กับน้องนานนท์ในเพลง Knock Knock ที่แต่งโดย ยู อาร์ Boy ที เจ แรปเปอร์สุดคูลของเรานั่นเองครับ ในเพลงนี้น้องโจริญและน้องนานนท์ต้องทั้งร้องทั้งเต้น และทั้งคู่ก็สามารถทำได้ดีเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นการประกบคู่ที่ลงตัวทีเดียวเลย และอย่างที่ทราบกันว่าแม่จีนของน้องนานนท์นั้นเรียกได้ว่ามีเยอะมากมายเลยทีเดียวครับ และแม่แม่น้องนานนท์เอ็นดูน้องโจริญอย่างดีเลยครับ บ้างก็หลงเสน่ห์ในความเฟี้ยว ความเท่ของน้องโจริญ ทำเอาแม่แม่จีนโดนตกไปตามๆกันเลยครับเอาละครับ มาดูคอมเมนต์แม่แม่จีนกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างครับ ก่อนอื่นครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและฝากกดไลค์กำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ มากันที่ความคิดเห็นแรกนะครับ นางเอกคนนี้พิเศษมาก คุณรู้ไหมว่าเธอคือใคร แต่ก็มีคนมาให้คำตอบนะครับว่า เธอคือโจริญ 4EVE แนะนำว่าให้ดูช็อต fancam ของเธอ มีเสน่ห์สุดๆ นานนท์เก่งมากในการเลือกนางเอกที่เป็นคนที่อยู่บนเวทีที่เป็นธรรมชาติ และมีคนมาให้คำตอบอีกคนหนึ่งนะครับว่าโจริญ 4EVE สาวหล่อและเท่สุดๆ ท่านต่อมานะฮะก็ได้มาสารภาพบาปนะครับ ว่าฉันรักเธอจริงๆนานนท์ฉันขอโทษ พร้อมกับอิโมจิหัวเราะน้ำตาไหลนะฮะ ท่านนี้น่าจะเป็นแม่แม่น้องนานนท์นะฮะ แต่โดนน้องโจริญตกเขาให้แล้วครับ ท่านต่อมาฮะ เพลงนี้ดีมาก นานนท์ร้องเพลงดีมาก พล็อตของ เอ็ม วี ฉันสามารถเข้าใจได้ทั้งหมด และเธอน้องสาวคนเล็กพร้อมกับ วงเล็บนะฮะ ฉันไม่รู้อายุของเธอ เธอร้องเพลงได้ดีมาก ทั้งสองเสียงมีการ support กัน ไม่ขัดกัน ขอบคุณทางบริษัทที่ทำงานกันอย่างหนัก แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับท่านนี้นะฮะว่า เธอชื่อโจลิน เป็นสาวเท่ของ 4EVE เกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ท่านต่อมาครับ ทำนองเพลงนี้เหมาะกับนานนท์มาก คอมเมนต์ต่อมาครับ นานนท์เต้นอย่างสวยงาม น้องสาวคนนี้ฉันคิดว่ามันแปลกเล็กน้อยในตอนที่ฉันเห็นครั้งแรก แต่ยิ่งคุณมองไปที่เธอมากเท่าไหร่ เธอยิ่งดูดีมากขึ้นเท่านั้น จริงครับ ยิ่งมองคือยิ่งมีเสน่ห์นะฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันหลงรักน้องสาวคนนี้ มีเสน่ห์และเท่ ท่านต่อมานะครับก็ได้มาขายวง 4EVE ครับว่า 4EVE เป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมอย่างมาก และทุกเพลงนั้นดี และการร้องก็คุณภาพสูง และการทำงานร่วมกันครั้งนี้ของโจลินกับนานนท์ก็ยอดเยี่ยมมากเช่นกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ โจลิน ฉันชอบเธอในเว็บแรกเมื่อฉันดู 4EVE เธอทำงานได้ดีกับนานนท์ คอมเมนต์ต่อมาครับ นานนท์เต้นได้อย่างสวยงาม ท่านต่อไปครับ ฉันคืนดีกับภาษาไทยเพราะนานนท์ ท่านต่อมาฮะ มันเป็นลุคเดียวกันมาหลายวันแล้ว นานนท์น่ารักมาก คอมเมนต์สุดท้ายนะฮะ เสียงผู้หญิงคือใคร ฉันชอบมันมาก แล้วก็มีคนมาให้คำตอบนะครับว่า เธอคือโจลิน 4EVE เอาละครับ ต่อมาก็จะเป็นคอมเมนต์คลิปเต้นของทั้งคู่นะครับ คอมเมนต์ท่านแรกครับ ผู้หญิงในวิดีโอเป็นใครกัน เป็นคนเดียวกับใน เอ็ม วี ไหม เธอหล่อในเสื้อสเวตเตอร์ แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับมานะครับ ใช่ มันเป็นคนเดียวกัน ท่านต่อมาฮะ ก็ได้มาแสดงความสงสัยถึงความไพเราะในการร้องเพลงของน้องโจลินครับว่า ทำไมดาราหญิงไทยถึงร้องเพลงได้ไพเราะ และมีช่วงร้องเสียงสูงด้วย ท่านนี้น่าจะคิดว่าโจลินเป็นนักแสดงนะฮะ ก็สวยซะขนาดนี้นะฮะ เข้าใจผิดก็ไม่แปลกครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ เสียงของโจลินหวานมากสำหรับฉัน แม่น้องมีชื่อจีนแล้วครับ ชื่อโจลิน ชื่อก็พอไม่เบานะครับเนี่ย คอมเมนต์ต่อไปครับ น้องสาวคนนี้หน้าตาดี มันกลับกลายเป็นสมาชิกของ 4EVE ท่านนี้อาจจะตาม 4EVE แต่อาจจะยังจำหน้าไม่ได้นะฮะ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆตามครับ รักไม่ต้องมากแต่ขอให้รักนานๆนะฮะ ท่านต่อมาฮะ น้องสาวคนนี้เท่และหน้าตาดีมาก คอมเมนต์แนวนี้เยอะมากครับ ก็คนเป็นเท่นะเนาะ ช่วยไม่ได้ฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ น้องสาวคนนี้ดูเหมือนหวังอี้ป๋อจริงๆ ก็ยังมีมาเรื่อยนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ว่าน้องโจลินคล้ายหวังอี้ป๋อนะฮะ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันชอบเพลงนี้มากและต้องการเรียนรู้ที่จะเต้น และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้เท่กว่าลูกชายของฉันอีก ก็จบแล้วครับ นอกนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเมนซ้ำๆครับ เช่น โจลินเท่ นานนท์หล่อ เพลงเพราะ ก็จะประมาณนี้ครับ เอาละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Knock, knock, who is there?